กลับมาอัปเดตความคุ้มค่ากันอีกครั้งนะครับ กับโปรบ้าเลือด V เก้า รอบนี้นะครับ มีให้เลือกใช้งานเน็ตไม่อั้นตั้งแต่ สี่ เมกจนถึง หนึ่งร้อย เมกนะครับ แล้วก็มีราคาเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น สำหรับโปรบ้าเลือด V เก้า นะครับ รอบนี้เป็นการอัปเดตโปรโมชั่นที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ในเดือนสิงหาคมคือเดือนนี้เลยนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าโปรไหนมีการต่ออายุออกไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มาเริ่มกันที่ค่ายแรกก่อนกับ เอ เอส ครับ กับโปรเน็ต Fixie มีให้เลือกตั้งแต่ สิบ เมก สิบห้า เมก และก็ ยี่สิบ เมกนะครับ โดยแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ ราคาประหยัดสุดอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ จะได้เน็ต สิบ เมกไม่อั้นนะครับผม แล้วก็โทรฟรีในเครือข่ายด้วย ส่วนการโทรข้ามเครือข่ายเนี่ยจะได้ฟรี ห้าสิบ นาทีต่อเดือน ส่วนโปร Fixie ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะได้เน็ต สิบ เมกเหมือนกันนะครับ แล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย แต่ได้เวลาในการโทรข้ามเครือข่ายเพิ่มเป็น สองร้อย นาที ใครอยากได้เน็ตแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไปดูตัวของ Fixie สิบห้า เมกนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ซึ่งโปรนี้จะได้โทรฟรีข้ามเครือข่ายมา หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะครับ ส่วนใครอยากจัดเต็มนะครับ ก็จะมีตัวของโปร Fixie ยี่สิบ เมกนะครับ ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้จะได้โทรฟรีข้ามเครือข่ายมา สามร้อย นาทีนะครับ ซึ่งแพ็กเกจของ เอ เอส Fixie ทั้งหมดนะครับ ก็จะได้สิทธิ์ในการดู YouTube Premium ฟรี สาม เดือน แล้วก็ดู เอ เอส Play ฟรี หก เดือนด้วยนะครับ พร้อมกับใช้งาน เอ เอส Super Wi-Fi ได้ฟรีไม่จำกัด สามารถสมัครใช้บริการได้ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือว่าการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนครับ ส่วนของ TrueMove H นะครับ ก็จะมีแพ็กเกจที่ชื่อว่า Special Unlimited Plus เริ่มกันที่แพ็กเกจเน็ต สิบ เมกไม่อั้นนะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรฟรีในเครือข่ายนะครับ ส่วนโทรข้ามเครือข่ายจะฟรีให้ สองร้อย นาที อีกแพ็กเกจหนึ่งก็จะเป็น ยี่สิบ เมกไม่อั้นนะครับ ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้โทรฟรีในเครือข่ายนะครับ แล้วก็โทรข้ามเครือข่ายไม่อั้น สองร้อย นาทีนะครับ โดยทั้งสองแพ็กเกจนะครับ ก็จะสามารถดู True ไอ ดี นะครับ ไม่เสียเน็ตเลยนะครับ สิบสอง เดือนยาวๆไปนะครับ พร้อมกับใช้บริการ True Wi-Fi ฟรี สามารถสมัครใช้บริการได้นะครับ ทั้งการเปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือว่าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซึ่ง Pro Special Unlimited Plus นะครับ สามารถสมัครได้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ ส่วนทางด้าน ดี แท็ก นะครับ กับ Pro Unlimited นะครับ รอบนี้ก็เปิดมาด้วยเน็ต สิบ เมกไม่อั้นนะครับ ราคาถูกกว่าทั้งสองค่าย อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ โทรฟรีในเครือข่ายครับ ครั้งละ สามสิบ นาที ส่วนโทรข้ามเครือข่ายก็ได้ฟรีไป หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ขยับขึ้นมาเป็นแพ็กเกจ ยี่สิบ เมกไม่อั้นนะครับ อันนี้ก็ราคาที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทรฟรีในเครือข่ายนะครับ ครั้งละ สามสิบ นาทีเช่นเดียวกัน แต่ได้การโทรฟรีข้ามเครือข่ายมาเพิ่มเป็น สามร้อย นาที ส่วนแพ็กเกจตัวท็อปนะครับ เน็ตไม่อั้น หนึ่งร้อย เมกจาก ดี แท็ก Unlimited นะครับ มีค่าบริการรายเดือน ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ โทรฟรีในเครือข่ายครั้งละ สามสิบ นาทีเช่นเดียวกัน แล้วก็โทรข้ามเครือข่ายนะครับ ฟรี สามร้อย นาที ซึ่งของ ดี แท็ก เนี่ยจะเปิดให้สมัครเฉพาะเงื่อนไขเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้น โดยทั้ง สาม แพ็กเกจนะครับก็สามารถใช้งาน ดี แท็ก Wi-Fi ได้ฟรีนะครับผม แล้วก็จะมีโปรโมชั่นเสริมสำหรับตัวของแพ็กเกจนะครับเน็ต สิบ เมก สามารถดู วี ที วี แบบ วี ไอ พี ฟรี หนึ่ง เดือนนะครับ ส่วนแพ็กเกจเน็ต ยี่สิบ เมก กับ หนึ่งร้อย เมก เนี่ยจะได้สิทธิ์ดู วี ที วี วี ไอ พี นะครับฟรี สี่ เดือน แล้วก็จะได้คูปองเติมเกมเพิ่มด้วยนะครับผม แต่ว่าของ ดี แท็ก เนี่ยเขาจะจำกัดไว้เฉพาะการสมัครผ่านระบบย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้น และก็จะสิ้นสุดโปรโมชั่นในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ โปรจาก สาม ค่ายหลักผ่านไปนะครับ ก็มาต่อกันที่ค่ายรองกันบ้างครับ เริ่มกับที่ GOMO ก่อน ซึ่งตัวของ GOMO นั้นใช้เครือข่ายและก็สัญญาณของ เอ ไอ เอส นะครับ โปรโมชั่นใหม่ของ GOMO นะครับ เริ่มต้นที่เดือนละ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท มาพร้อมกับเน็ตไม่อั้น หก เมกนะครับ แล้วก็มีบริการโทรฟรีนะครับ ทั้งในเครือข่ายนอกเครือข่ายรวมกัน ห้าสิบ นาที สามารถใช้งาน เอ ไอ เอส Super Wi-Fi ได้ฟรี ขยับขึ้นมาเป็น GOMO เน็ตไม่อั้น สิบ เมกนะครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท อันนี้ก็จะได้สิทธิ์เรื่องของการใช้งานโทรฟรีข้ามเครือข่ายและในเครือข่ายรวมกัน หนึ่งร้อย นาทีนะครับ ส่วนโปรเน็ตไม่อั้น สิบห้า เมกนะครับ จะเริ่มต้นที่เดือนละ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ได้สิทธิ์โทรฟรีในเครือข่ายและนอกเครือข่ายนะครับ รวมกัน หนึ่งร้อย นาทีเช่นเดียวกันนะครับ โดยโปรโมชั่นของ GOMO ทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้งาน เอ ไอ เอส Super Wi-Fi ได้ฟรีนะครับผม และก็สามารถดู YouTube Premium ฟรีได้นะครับ สาม เดือนด้วย แล้วก็สามารถเลือกสมัครได้นะครับ ผ่านการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ โดยจะหมดเขตการรับสมัครโปรโมชั่น สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ ส่วน FINN Mobile นะครับ รอบนี้จัดหนักจัดเต็มเพราะให้ราคาคุ้มสุดๆนะครับ เริ่มต้นที่โปรเน็ตไม่อั้นนะครับ สิบ เมก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท อันนี้ยังมีสิทธิ์สามารถใช้งานเน็ตเต็มสปีดได้ถึง ห้า กิกะไบต์ด้วยนะครับ ส่วนโปรเน็ตไม่อั้น สิบ เมก ที่ขยับราคาขึ้นมาเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทของ FINN Mobile นะครับ ตัวนี้จะได้สิทธิ์นะครับในการโทรเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ สามร้อย นาที แล้วก็ได้เน็ตเต็มสปีดนะครับถึง แปดสิบ กิกะไบต์ต่อเดือนด้วย แล้วก็ในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดไปสมัครเนี่ยจะได้โบนัสเพิ่มอีก หก เดือนแรกจะได้เน็ตเต็มสปีดเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะไบต์นะครับผม แล้วก็ได้สิทธิ์โทรฟรีเพิ่มอีก สองร้อย นาที ส่วนโปรท็อปสุด FINN Mobile เน็ตไม่อั้น หนึ่งร้อย เมกนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ได้สิทธิ์โทรฟรีไม่อั้นไปเลย โดยสามารถเลือกสมัครแพ็กเกจของ FINN Mobile ได้นะครับ ผ่านการเปิดเบอร์ใหม่หรือการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ส่วนในค่ายขวัญใจมหาชนอย่าง ที โอ ที Mobile นะครับ รอบนี้เขาก็ไปรวมกับ แคท จนกลายเป็น เอ็น ที Mobile แล้วนะครับ แต่มีแพ็กเกจน่าสนใจเหมือนกัน ก็คือตัวของโปรโมชั่นนะครับ Work and Learn มาพร้อมกับโปรเน็ตไม่อั้นนะครับ ที่เริ่มต้นเดือนละ สี่ เมกนะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนใครบอก สี่ เมกช้าไปก็สามารถเพิ่มเป็น แปด เมกได้นะครับ ที่ราคาเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ต้องสมัครนะครับ ผ่านการซื้อซิมใหม่เท่านั้น โดยจะมีค่าซิมที่ แปดสิบเก้า บาทครับ แล้วก็ได้ใช้สิทธิ์เน็ตไม่อั้น แปด เมกฟรี หนึ่ง เดือน สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับโปรบ้าเลือด V เก้า เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้อีกนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ droidsans ก็จะมีเขียนอธิบายพร้อมกับตารางให้ดูแบบชัดๆเลยว่าเลือกโปรไหนยังไงดี ราคาไหนคุ้มกับเรานะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมเช็คเรื่องของสัญญาณนะครับ ว่าแถวบ้านเราเนี่ยสัญญาณเน็ตค่ายไหนแรงกว่ากันนะครับ จะได้ซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเผื่อเพื่อนๆหรือว่าใครเนี่ยกำลังมองหาโปรโมชั่นเน็ตที่ราคาไม่แพงมากนักสำหรับการใช้งานในช่วง work from home หรือว่า learn from home กันนะครับ เรียนออนไลน์กันอยู่พวกนี้ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่โปรโมชั่นรีวิวต่างๆออกมาจะได้กลับมาเจอกัน วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ